เดี๋ยววันนี้ครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมจะมาสกัดทองจากเข็มน้ำหนักประมาณสามขีดนะครับเพื่อนๆนะ เข็มก็ไม่ได้ชุบหนาอะไรมากมายนะครับ เป็นเข็มรวมๆนะครับ ตัวนี้นะ ส่วนมากจะชุบแค่ตรงช่วงปลายนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้วิธีการกัดด้วยกรดไนตริกนะครับ ขั้นตอนแรกเนาะ แล้วก็พอได้เปลวทองออกมาแล้วนะครับ ผมก็จะเข้าสู่กระบวนการละลายทองคำนะครับ แล้วก็ตกตะกอนกลับมานะครับเพื่อนๆนะ ขั้นตอนแรกเนาะ ผมก็จะนำเข็มของเรานะครับ มาใส่ในภาชนะที่เป็นพลาสติกเนาะ อ่า นี่นะครับ เราก็จะได้เข็มลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะ ขั้นตอนแรกก็เติมน้ำไปสักหน่อยนะครับ อ่า เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวย้ายที่แป๊บหนึ่ง เราก็จะเติมกรดลงไปปิดไว้ก่อนกรดไนตริกนะครับ ก็จะไปทำลายโลหะที่ไม่ใช่ทองคำออกไปนะครับเพื่อนๆนะ การสกัดทองนะครับ ไม่แนะนำให้เพื่อนๆที่ยังไม่มีความรู้เกี่ยวกับเคมีนะครับ ไปทำนะครับเพื่อนๆนะ อาจเกิดอันตรายได้นะครับ หากเพื่อนๆที่จะอยากจะสกัดทองนะครับ ต้องศึกษาเรื่องเคมีการใช้เคมีให้ถูกต้องถูกหลักเสียก่อนนะครับเพื่อนๆนะอ่ะ หลังจากที่ผมกัดกรดไนตริกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเห็นเปลวทองแบบนี้นะครับ จากนั้นก็นำมากรองด้วยทิชชู่เพื่อที่จะเอาเปลวทองคำกันนะครับ เรากัดโลหะอื่นออกเนาะ ทีเนี้ยเขาเคลือบทองคำไว้กับโลหะ เราทำลายโลหะปุ๊บนะครับ มันก็จะมีเส้นทองหลุดออกมาจากชิ้นโลหะนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะ หลังจากกรองเสร็จก็เป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะ นี่นะครับ มันก็จะได้เปลวทองคำแล้วก็เหลือชิ้นงานที่กัดไม่หมดนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าสู่กระบวนการ เอ อาร์ เลยนะครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับว่าจะสามารถสกัดออกมาเป็นทองคำได้ไหมนะครับ จริงๆเราต้องกัดให้เหลือแค่เปลวทองคำนะครับเพื่อนๆนะ อย่างนี้ไม่แนะนำให้สำหรับมือใหม่ไปทำนะครับนะ เดี๋ยวมันจะตกตะกอนไม่ได้นะครับเพื่อนๆนะ หลังจากที่กรองแบบนี้แล้วนะครับนะ เดี๋ยวเราก็จะมาละลายทองคำให้เป็นน้ำนะครับ ด้วยกรด เอ อาร์ นะครับ กรด เอ อาร์ นะครับ เราจะใช้กรดเกลือสามส่วนบวกกรดไนตริกอีกหนึ่งส่วนนะครับ ผสมเข้าด้วยกันนะครับ จากนั้นก็เทลงไปในชิ้นงานให้ท่วมนะครับ เทแบบนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็สามารถที่จะนำไปตั้งไฟให้ความร้อนนะครับ เพื่อที่จะเร่งปฏิกิริยานะครับ ให้ทองคำละลายเร็วขึ้นได้นะครับนะ หลังจากที่ทองคำได้ละลายหมดแล้วนะครับ เราก็นำมากรองให้ใสนะครับ ประมาณ สองถึงสาม รอบนะครับ สามารถใช้ทิชชู่หรือว่าสำลียัดในกรวยแบบนี้กรองก็ได้นะครับเพื่อนๆนะ ผมจะกรองอยู่ประมาณสองรอบนะครับ ให้น้ำใสนะครับ ให้น้ำโปร่งแสงเลยนะครับ ขั้นตอนกรองถือว่าสำคัญมากๆนะครับ ถ้าเรากรองไม่ใสเนี่ย เราอาจจะตกตะกอนไม่ได้นะครับเพื่อนๆนะ ทำไมเราต้องมากรองแบบนี้ ทำไมต้องกรองเอาน้ำ เพื่อนๆรู้ไหม เพราะว่าตอนเนี้ยทองคำละลายกลายเป็นน้ำเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็จะแยกทองคำเนี่ยออกจากขยะ ก็คือการแยกน้ำออกจากขยะนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะ เราก็เลยนำมากรองแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะ เราต้องเข้าใจแบบนี้ก่อนนะ เราถึงจะสามารถที่จะสกัดทองคำเป็นเนาะนะครับหลังจากที่เรากรองน้ำจนใสแบบนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเข้าสู่กระบวนการตกตะกอนทองนะครับนะ รอบนี้ผมจะใช้เป็น เอส เอ็ม บี นะครับ หรือว่าโซเดียมเมตาไบซัลไฟด์ผสมน้ำร้อนนะครับนะ ใช้น้ำร้อนนะครับ ผสม เอส เอ็ม บี ลงไปเนาะนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราก็มาปรับกรดน้ำ เอ อาร์ ของเรานะครับ โดยการใช้ปุ๋ยยูเรียแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะกำจัดกรดไนตริกออกไปให้หมดนะครับ พอใส่ปุ๋ยยูเรียปุ๊บนะครับ เราก็จะเห็นฟองฟูแบบนี้นะครับ เราจะใส่ไปจนไม่มีฟองฟูแล้วนะครับ เพื่อนๆนะ เราถึงจะสามารถตกตะกอนทองคำได้นะครับขั้นตอนนี้ก็จะใช้เวลาพอสมควรนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ การปรับกรดสำคัญนะครับ เราต้องใส่ปุ๋ยยูเรียจนไม่มีฟองฟูเนาะนะครับ ขั้นตอนนี้สำคัญมากๆ เน้นย้ำเลยนะครับ เพื่อนๆนะ สำหรับมือใหม่นะครับ ที่ยังตกตะกอนไม่ได้นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าใส่ปุ๋ยยูเรียไม่ถึงก็ได้นะครับ เพื่อนๆนะ อ่า หลังจากที่เราปรับกรดเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะใช้เป็น เอส เอ็ม บี ผสมน้ำร้อนนะครับ เทลงไปในน้ำ เอ อาร์ ของเรานะครับ สังเกตว่าน้ำนะครับ จากน้ำใสเนี่ย จะเปลี่ยนสีนะครับ เป็นสีเข้มขึ้นหรือว่าเป็นสีดำนะครับ นั่นก็แสดงว่าทองคำของเรานะครับ ได้ตกตะกอน เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆนะ นี่นะครับ เห็นไหมครับ เปลี่ยนเป็นสีดำทันทีนะครับ หลังจากที่เราตกตะกอนเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะรอหนึ่งคืนนะครับ เพื่อที่จะให้ทองคำตกตะกอนได้ดีที่สุดนะครับเพื่อนๆนะ เราก็จะทิ้งไว้หนึ่งคืนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราค่อยมาดูกันนะครับเพื่อนๆนะ หลังจากที่ตะกอนตกแล้วนะครับ เราก็เทน้ำออกนะครับ แล้วก็นำตะกอนเนี่ยมาล้างทำความสะอาดด้วยน้ำร้อน ประมาณ สามถึงสี่ รอบนะครับเพื่อนๆนะ เราล้างน้ำร้อนเสร็จแล้วนะครับ สามารถที่จะกรองไปหลอมเป็นทองคำได้เลยนะครับเพื่อนๆนะ หรือว่าอยากให้ทองบริสุทธิ์นะครับ เราก็ไปเข้าสู่กระบวนการกัดด้วยกรดไนตริกอีกหนึ่งรอบนะครับเพื่อนๆนะ และนี่นะครับก็คือหน้าตาตะกอนทองคำที่เราทำความสะอาดมา เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆนะ หลังจากที่เราได้ตะกอนแบบนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะฉีดลงเบ้าหลอมเพื่อที่จะทำการหลอมเลยนะครับเพื่อนๆนะ และก็มาเข้าสู่กระบวนการหลอมกระบวนการสุดท้ายแล้วนะครับเพื่อนๆนะ ขั้นตอนนี้ก็ ง่ายแล้วนะครับ เราก็ค่อยๆหลอมด้วยไฟเบาก่อนเนาะเพื่อที่จะไล่ความชื้นนะครับ จากนั้นนะครับถ้า ตะกอนนะครับเริ่มแห้งแล้วเราก็เร่งไฟได้เลยนะครับเพื่อนๆนะ และก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆนะสำหรับการสกัดทองคำจากเข็มชุบทองน้ำหนัก สาม ขีดของเราวันนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆผู้ที่สนใจเรื่องการสกัดทองคำนะครับลองสกัดแล้วแต่ยังไม่ประสบผลสำเร็จนะครับเพื่อนๆนะเพื่อนๆสามารถแอดไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ศูนย์ หก แปด ศูนย์ เก้า สี่ ช่างเก่งมีคู่มือพร้อมกับโทรสอนจนเพื่อนๆสกัดทองคำเป็นนะครับสอนวิธีการสกัดสอนวิธีการแก้งานสอนวิธีการ ใช้เคมีอย่างถูกต้องนะครับเพื่อนๆนะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจและยังทำไม่ประสบผลสำเร็จนะครับเพื่อนๆนะก่อนจากกันคลิปนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่สนับสนุนทางช่องของช่างเก่งเดือนละ ยี่สิบ บาทนะครับเพื่อนๆนะ สำหรับเพื่อนๆที่เป็นสมาชิกในช่องของช่างเก่งนะครับช่างเก่งก็มีวิดีโอการสกัดทองแบบละเอียดพร้อมกับเทคนิคการสกัดให้ด้วยนะครับเพื่อนๆนะ ยี่สิบ บาทต่อเดือนนะครับสามารถยกเลิกได้ตลอดเวลาด้วยนะครับเพื่อนๆนะ สิ่งที่สำคัญมากกว่าเงินสิ่งที่สำคัญมากกว่าทองก็คือสุขภาพของเราเองนะครับเพื่อนๆนะใช้กรดใช้เคมีก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับเพื่อนๆนะ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการแชร์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆครับ